สวัสดีค่ะ อุ้ม
ไอ
เค เอส เอส ค่ะ
ก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
อืม
ไอซ์กับอุ้มนะคะก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ป้องกันตัวเองโดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และที่สำคัญนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงแหล่งสุ่มเสี่ยงหรือแหล่งชุมชนที่จะมีการติดเชื้อค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนอุ้มไอซ์นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับแพทย์พยาบาลทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หรือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอุ้มนะคะขอพูดถึงโรงพยาบาลสนามหน่อยนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลสนามนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่สำหรับสำรองผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็เป็นที่กักตัวสำหรับผู้ที่ไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดหรือไปข้างนอกมานะคะ อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็กักตัว สิบสี่ วันนั่นเองค่ะ
ค่ะก็
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ
สู้ๆนะคะ เป็นห่วงนะคะ